ดูด่วนด่วนฟันธงแชมป์ไทยลีกปีนี้มีเซอร์ไพรส์อินฟูดังฟันธงกลางงาน บี วาย ดี สนับสนุนฟุตบอลไทยลีก สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ดูกันด่วนๆ ต้องซุยเนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมงานแถลงข่าวนะครับ บี วาย ดี เปิดตัวเป็นผู้สนับสนุนฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ไทยลีกอย่างเป็นทางการ เราต้องมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญต่อวงการฟุตบอลไทยนะครับ คือตั้งแต่มาดามแป้งมาเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ ต้องยอมรับว่ามาดามแป้งตั้งใจทำงานจริงๆ และต้องการพาบอลไทยผ่านวิกฤต แล้วก็เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยการดิวสปอนเซอร์ต่างๆ ก็ราบรื่น ถ่ายทอดสดเราก็มี เอ ไอ เอส ที่เข้ามานะครับ เอ ไอ เอส Jazz Mono โอ้ลงทุนฟุตบอลไทยลีกกลับมามีมูลค่าอีกครั้ง รวมไปถึงผู้สนับสนุนใหญ่ของฟุตบอลไทยลีกเนี่ยหลังจากเจ้าเดิมเนี่ยไม่ได้ต่อสัญญาออกไปนะครับ มาดามแป้งต้องยอมรับว่าเขาใช้ connection ที่สุดๆของเขานะครับ ก็ได้ บี วาย ดี นะครับเป็นผู้นำด้านด้านยานยนต์พลังงานไฟฟ้าชื่อดังของเมืองไทยนะครับ ก็มาร่วมสนับสนุนฟุตบอลไทยลีกภายใต้แนวคิด บี วาย ดี ชาร์จพลังบอลไทย ซึ่งงานนี้เขาจัดอย่างอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ กลางเซ็นทรัลเวิลด์เขาจะมาสนับสนุนทั้งไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง แล้วก็ไทยลีกสาม คุณผู้ชม บรรยากาศในงานดีมากนะ มีบรรดานักฟุตบอลชื่อดังของเมืองไทยนะครับ มาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยครับ น้องแบงค์สุพนัทเหมือนตา พีรนฉ่ำรัศมี ชาลิวชับปุย โจนาธานเข็มดี คัคณะคำยก แล้วก็มีอินฟูอย่างพี่เจวรปัตรพี่แตงโม พี่บิ๊กแชมป์ พี่ตู่ มากันครบนะครับ ส่วนผู้ใหญ่ก็มีมาดามแป้งนะ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอล แล้วก็มีทางฝั่ง บี วาย ดี ที่มาร่วมงานนะครับ ก็เป็นคุณยูปินเคอร์นะครับ ผู้จัดการทั่วไปของบริษัท บี วาย ดี แล้วก็มีคุณประธานวงพรประภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ River Group ซึ่งการแถลงข่าวร่วมมืออย่างเงี้ยมันส่งผลดีต่อฟุตบอลไทยลีกมากๆ ได้เงินมาสนับสนุนฟุตบอลไทยลีกเดินหน้า แล้วเขายังมีการเปลี่ยนชื่อฟุตบอลไทยลีกด้วย อย่างไทยลีกหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นจำให้ชัดๆเลยครับ บี วาย ดี Sea Lion ซิก ลีกหนึ่ง ซึ่งเขาจะเอาไปคล้องกับรถยนต์อย่าง บี วาย ดี Sea Lion ซิก เนี่ยเขาเป็นรถยนต์ที่ อ่าสมรรถนะ Sealion ซิก รถยนต์ เอส ยู วี พรีเมียมพละกำลังสูงนะครับ รถไฟฟ้าที่ดีมาก แล้วก็เหมาะกับลีกสูงสุดของเมืองไทย มีความเร็วมีความแม่นยำ ประมาณนี้ ส่วนไทยลีกสองเนี่ยมาในชื่อ บี วาย ดี Seal Fight League สอง นะครับ หรูหราสปอร์ต เหมาะกับลีกที่กำลังเติบโต เป็นเวทีพัฒนานักเตะและก็สโมสร ส่วนไทยลีกสามเนี่ยภายใต้ชื่อ บี วาย ดี Dolphin ลีกสามนะครับ ซึ่ง เป็นรถที่ประหยัดคล่องตัวขับสนุก ก็เหมือนกับไทยลีกสามที่เป็นเวทีของคนจริงแล้วก็พลังชุมชน พร้อมด้วยแคมเปญ บี วาย ดี ชาร์จพลังบอลไทยขับเคลื่อนวงการลูกหนังด้วยพลังแห่งอนาคตนะครับ ซึ่งเขาก็ จัดงานยิ่งใหญ่และเขายืนยันว่าจะช่วยผลักดันฟุตบอลไทยนะ เป็นเรื่องดีจริงๆนะครับ การได้ผู้สนับสนุนเข้ามาในช่วงที่ฟุตบอลไทยเนี่ยเกิดการตั้งคำถามทั้งทีมชาติทั้งลีก แต่เรายังมีผู้สนับสนุนอยู่เนี่ยก็ทำให้ฟุตบอลไทยเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดี อันนี้คือเรื่องดีจริงๆ ผมไปงานนี้ต้องชื่นชมมาว่าโอ้โหผู้ใหญ่ทุกฝ่ายก็ช่วยกันพัฒนาฟุตบอลไทยได้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็ได้มาเจอน้องๆนักฟุตบอล เจอเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา เจอพี่นิวชัมมาเนี่ยได้ถ่ายรูปได้ขอลายเซ็นด้วย คือเขาจัดงานได้ดีมาก และเชื่อว่าหลังจากนี้ฟุตบอลไทยก็จะมีแต่เรื่องดีๆ ยืนยันเลยนะครับ ติดตามกัน บี วาย ดี เข้ามาสนับสนุนฟุตบอลไทยในครั้งนี้เนี่ยเข้ามาแบบจริงจังเบื้องต้นเนี่ยสัญญาปีต่อปีก่อน แต่เดี๋ยวเขาเนี่ยมีการต่อแน่นอน นอกจากนี้ผมมี เรื่อง Exclusive ผมได้ไปสอบถามบรรดากูรูรุ่นพี่ เกี่ยวกับว่าปีนี้แชมป์ไทยลีกจะเป็นทีมไหน บอกเลยว่าต้องซุย ทำมาแบบจัดเต็มฮือฮาและก็เซอร์ไพรส์แน่นอน ไปฟังกันกับทั้งบิ๊กแชมป์พี่เจวรปัตรพี่ลีซอ พี่จอนรวมถึงณนงแล้วก็ไมเคิลเบิร์น ไปฟังกันครับ เสียดายครับ คือเสียงเพลงในงานเนี่ยมันมันติดเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆ ผมสรุปมาให้ฟังแล้วกัน ส่วนถ้าใครอยากดูฟังเสียงของพี่ๆก็ไปดูช่องทางอื่นของผมแล้วกัน ผมสรุปให้อย่างนี้ ผมไปถามคนแรกเนี่ยบิ๊กแชมป์นะครับบิ๊กแชมป์บอกว่า top four ไทยลีกปีนี้เนี่ยบุรีรัมย์จะจบอันดับสี่ บี จี จบอันดับสามแบงคอกจบอันดับสองและอันดับหนึ่งคือเมืองทอง โอ้โหบิ๊กแชมป์มาคนแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าฮือฮาครับสนั่นสถานจริงๆแฟนกิเลนผยองน่าจะยิ้ม แล้วก็มาต่อที่พี่เจวรปัตรนี่ครับเจเรือแจวแห่งวงการฟุตบอลไทย พี่เจเนี่ยอย่างฮา top four ไทยลีกของพี่เจนะครับอันดับสี่คืออยุธยาอันดับสามคือพลังการตามที่นายแพทย์ ประวัติเขาขอมาอันดับสองคือระยองอันดับหนึ่งของพี่เจคือเมืองทองโอ้โหนี่ฟันธงเอาฮาและ ไปก็ต่อกันที่พี่ลีซอร์ พี่ลีซอบอกว่า อันดับสี่เนี่ยให้เป็นการท่าเรือ อันดับสองเนี่ยอันดับสามเนี่ยให้เป็น บี จี อันดับสองให้เป็น บี ยู อันดับหนึ่งพี่ซอให้เป็นบุรีรัมย์เพราะพี่ซอมองว่าบุรีรัมย์เนี่ยแข็งแกร่งที่สุดโดยเฉพาะมีผู้เล่นต่างชาติคุณภาพเต็มทีมเขาเสริมมาโหดมาก ส่วนพี่แตงโมลงปิยพงษ์ยิงเนี่ย พี่แตงโมที่สี่เขาให้ราชบุรีเพราะมองว่าราชบุรีปีนี้ดีต่อเนื่องแน่ เสียฟุกเอาจริง อันดับสามเนี่ยพี่แตงโมยกให้แบงคอกยูไนเต็ด อันดับสองเซอร์ไพรส์ผมมากพี่แตงโมบอกว่า บี จี ลุ้นจบที่สอง อันดับหนึ่งพี่แตงโมชี้ชัดไปที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชม ส่วนทางฝั่งนั้นนงจำนงส่งเกื้อกันหน่อย อันดับสี่เนี่ยนั้นนงให้ราชบุรีเหมือนกับพี่แตงโมเลยเพราะนั้นนงบอกว่าโค้ชโย่งวรวุฒิมาแน่ปีนี้ อันดับสามนั้นนงให้การท่าเรือ อันดับสองนั้นนงให้ บี ยู จบที่สองนะครับอันดับหนึ่งนั้นนงฟันธงว่าเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหนั้นนงไม่เซอร์ไพรส์แฟนบอลเลยนั้นนงฟันธงประมาณนี้ แล้วก็พี่จอนนะครับพี่จอนมองว่าอันดับสี่เป็นการท่าเรืออันดับสามแบงคอกยูไนเต็ดอันดับสอง บี จี แล้วก็อันดับหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนี่ก็เป็นการฟันธงจากพี่ๆที่ฝากกัน อ่าผมมีภาพบรรยากาศที่ผมไปเจอนักฟุตบอลมาด้วยอ่าไปดูกันนะพี่นิวพีรดล น้องแบงค์สุพนัทเหมือนตาอ่าโจนาธานเข็มดีอ่ะไปดูกันครับ
เซ็นให้ผมหน่อย
เตรียมอยู่ข้างล่าง
เตรียมแล้ว
ไม่รู้เตรียมกับกล้อง
นี่จะถ่ายพี่เนี่ย มาพี่นิวเป็นไงท่าเรือปีนี้ ท่าเรือปีนี้เราไปแชมป์ไปชนะลีกอังกฤษมาเลยนะ
ไม่ขนาดนั้น
เออแล้วเป็นไงพี่ว่าปีนี้ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ต้องดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นกว่าเดิมนะ
ต้องต้องดีขึ้นกว่าเดิม
ดูผมฟันธงท่าเรือลุ้นลุ้นแบบสนุกนะปีนี้เดี๋ยวรอดูนี่กัปตันนิวฉ่ำเขาจัดการนะ
ไม่ได้กัปตัน
แซวเล่นแซวเล่น
ธนบู
ธนบูรณ์อ่ะของพี่นิวครับ
เจอกันครับ
เอออยู่แบบ ความหวังเมืองทองฤดูกาลนี้เอ้ยพี่โบเซนอันนี้ เออคณะคำยก สู้ๆเนาะ เดอะแบก เดอะแบกเมืองทองเดอะแบกครับเดครับ
สวัสดีครับผม
อยู่กับดาว ติ๊กต็อก นะ ผมดูทุกคลิปอะเพื่อเต้นกับลูกพี่เจผมตลอดทุกครั้ง
นี่คู่หูนะครับ
เออคู่หูแล้วพูดดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีไหม
สบายดีครับบอกให้เปลี่ยนเลยครับคุย แล้วคุณฝากเป็นไงครับ ไปครับคุยตอนนี้ เห็นได้ไปยังเทรนกับเทรนพี่จงอยู่ปะ อยู่เหมือนเดิมสบายนะ
สบาย
มาก ดาว คุยหล่อเหมือนเดิม เออ อยู่กับอีกหนึ่งซุปตาร์ครับโจนาธานเข็มดี นี่ เขินเฉย นี่ครับโจนาธานฝากเป็นนะครับโจนาธาน ราชบุรีปีนี้มานะ มาแน่นอนนี่โจนาธานบอกมาแน่นอนอีกอันหนึ่ง เออฝากเชียร์โจนาธานด้วย เออฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์ด้วย เออ ต้องบอกว่าคนนี้เนี่ย เจอแล้วตื่นเต้นเสมอ เขาหล่ออ่ะเขาหล่อจริง เออ อยู่กับอีกหนึ่งซุปตาครับมือมือไม้พี่สั่นไปหมดแล้วเนี่ยเจอซุปสุพนัทเหมือนตา เออสุไม่สุพนัทดิเออฝากเป็นหน่อยฝากเป็นหน่อยนี่ครับ อีกหนึ่งดาวเตะความหวังทีมชาติไทย เราดูน้องได้ ดูน้องแบงค์ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวจากงานแถลงข่าวที่ผมไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆใน channel ต้องซุยนะครับ บี วาย ดี ชาร์จพลังบอลไทยขับเคลื่อนวงการลูกหนังด้วยพลังงานแห่งอนาคตสุดยอดจริงๆนะครับจากนั้นในคลิปนี้ขอปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ยู ยี่สิบสาม ของเราจะลงเล่นเกมแรกในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนด้วยการเจอกับติมอร์เลสเต ยู ยี่สิบสาม นะครับแข่งขันในเวลา สองทุ่มที่สนาม Patriot Stadium ถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะครับ บี จี Sport True Vision เอ เอส ไทยรัฐสะดวกช่องทางไหนก็ดูช่องทางนั้นวันนี้เชื่อว่าโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ต้องการที่จะไปเป็นแชมป์รอบแรกต้องผ่านให้ได้เกมนี้คงจัดเต็มนะครับเสกสรรลาตรีธนวุฒิโพชัยยศกรบุรพาชินวัตรประจวบมอน สิทธาบุญล่าชนภัทรบัวพันธ์เนี่ยลงครบแน่ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูว่า ยู ยี่สิบสาม พอเปลี่ยนจากนิชิกยะ ที่เราแพ้รุ่นในเกมอุ่นเครื่องมาเป็นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลที่เป็นเฮดโค้ชระดับตำนานของทีมชาติไทย ผลงานจะดีขึ้นหรือเปล่ารูปแบบและวิธีการจะเป็นยังไงวันนี้เวลาสองทุ่มติดตามรับชมกันผมบอกเลยว่าน่าติดตามจริงๆเป็นกำลังใจกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ด้วยนะครับชุดนี้เป็นชุดที่เราต้องส่งกำลังใจเชียร์เยอะๆเพราะปีนี้มีทัวร์นาเมนต์เยอะไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์อาเซียนที่เราต้องไปถึงรอบชิงหรือเป็นแชมป์ให้ได้ แต่ไปแข่งที่อินโดนะ แล้วก็มีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่เราต้องไปรอบสุดท้ายได้และก็ซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพอีกชุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าดูกันได้ตลอดทั้งปีอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กันเดี๋ยวมาคุยกันหลังจบเกมว่าเฮ้ยวันนี้เป็นยังไงบ้างรูปแบบวิธีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมแลดูมีอนาคตหรือเปล่าเดี๋ยวมาว่ากันแต่วันนี้อย่าลืมเชียร์ ยู ยี่สิบสาม กันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อน ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ